สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อยสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ คุณป้าคือพี่สาวของคุณแม่ของป้าเนี่ยเขาโทรคุยกันนะคะ แล้วก็บอกว่านี่ลองทำเมนูนี้ดูสิอร่อยนะ แกงป่ากุ้งใบชะพลูค่ะ พอเขาโทรมาเล่าให้แม่ฟังนะคะ แม่ก็อยากกินค่ะ ก็เลยจัดให้ทันทีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ นี่ค่ะ รถพุ่มพวงมาจอดหน้าบ้านนะคะ คุณยายก็ไม่รอช้าค่ะ รีบออกมาเลยค่ะ มาเลือกกุ้งค่ะ
เหมาเลยเหรอกุ้ง
ยายบอกว่าแกงแค่10ตัวก็พอ 10ตัวก็99บาทแล้วคุณยาย <laughs> เสร็จแล้วก็ไปตัดใบชะพลูค่ะ อ่อนจะค่ะมันขึ้นเอง เอาละค่ะ ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวไปแกงกันค่ะ เรามาเริ่มจากโขลกเครื่องแกงกันก่อนนะคะ แม่ไม่ให้ปั่น แม่บอกว่ามันไม่หอมค่ะ แล้วก็เราซื้อสำเร็จก็ไม่ได้ เพราะว่าเผ็ดค่ะ คุณยายทานไม่ได้นะ น้ำพริกของเราก็จะมีนี่ค่ะ ถ้าเราจะใช้เป็น พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ เอาเม็ดออกแช่น้ำก็ได้ หรือจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนสดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีข่าตะไคร้นะคะ เกลือหอมกระเทียมกะปิค่ะ เครื่องแกงของเราก็มีง่ายๆแค่นี้นะ เดี๋ยวป้าขอเวลาโขลกสักครึ่งชั่วโมงค่ะ ยายไม่ยอมให้ปั่น นี่ค่ะ กระเด็นกระดอนเต็มครกเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงที่บ้านคุณยายกันนะคะ นี่ค่ะ ไปให้คุณยายแกงเองค่ะ นี่ค่ะ ใบชะพลูนะคะ คุณยายก็ซอยแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำพริกของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็กุ้งค่ะ มีทั้งสับแล้วก็เป็นตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงกันค่ะ ให้ยายแกงค่ะ เตรียมรอแกง ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงลงไป จะเผ็ดไหมยายใส่หมดละแต่ว่ามันเป็นพริกไม่มีเม็ดเนาะ โอเค เดี๋ยวรอให้น้ำแกงของเราเดือดนะคะ ก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ อย่าคนนะคะยาย รอให้มันเดือดขึ้นมาก่อน เดี๋ยวจะคาว จะตามด้วยใบชะพลูค่ะ แล้วปรุงรสด้วยอะไรเนี่ย น้ำปลาอย่างเดียวใช่ไหม โอเค ปรุงรสค่ะด้วยน้ำปลา ปรับรสได้ตามชอบเลย คุณยายบอกไม่มั่นใจฝีมือตัวเองค่ะ ใส่ชูรสสักนิดหน่อย สุดท้ายใส่อะไรคะ พริกกับพริกไทยเม็ดค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวไปให้คุณยายทานนะคะ จะอร่อยขนาดไหนฝีมือตัวเองอะ รสชาติใช้ได้ยังคะยาย
ไม่รู้สิ
เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ แกงป่ากุ้งใบชะพลู พร้อมทานค่ะ แกงป่ากุ้งใบชะพลูนะคะ เดี๋ยวให้คนที่อยากทานเนี่ยมาชิมดูนะคะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ คนอยากกินนะคะ ตักข้าวมาแล้วค่ะ รอไม่ไหว <laughs> เอาละค่ะ พร้อม อยากทานเหลือเกิน คุณป้าหรือว่าพี่สาวของคุณยายนะ โทรมาบอกว่าลองทำกินสิอร่อยนะ เพราะว่าเขาอยู่ที่จันทบุรีใช่ไหมคะ เขาก็จะตักกุ้งเอาจากบ่อที่เลี้ยงใช่ไหมยาย แล้วก็เอามาแกง ก็บอกแกงป่าใบชะพลูอร่อยนะลองดู ยายลองชิมซิ โทรคุยกัน เจ้านี้ก็น้ำลายไหลสิคะ <laughs> ทำบ้าง ไม่ทานกุ้งสับละทานกุ้งเป็นตัว เคี้ยวออกไหมล่ะ โอเค คนถ่ายก็น้ำลายไหลเลยนะเนี่ย ลองดู คำแรกเป็นยังไง อร่อยจริงเปล่า เป็นไง ใส่ปากคำแรก เป็นไง ยังไม่ทันเคี้ยวถามละ เคี้ยวออกไหม เคี้ยวออกไหม ผักกินได้ ถ้าเป็นไงรสชาติ โอเคไหม อร่อยไหม อร่อย
เข้าท่าดีนะหอม ก็เข้าท่าดีเหมือนกัน
เข้าท่าดีเหมือนกัน <laughs> ทานใหญ่เลย อร่อย อร่อย ป้าก็ชิมแล้วว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ เอาละ เดี๋ยวให้คุณยายทานข้าวไปนะคะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ เมนูนี้ขอบอกว่าป้าก็ชิมและอร่อยเหมือนกันค่ะ ทำก็ไม่ยากนะคะ ประโยชน์ก็มากมายค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ